คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทุกตัวเลขที่ทำขึ้น ได้มาจากการคำนวณ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เมื่อทราบแล้วเชิญเข้าไปรับชมด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องถาวร ออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาต่อจากเมื่อวานนี้นะครับที่ นี่ครับ เดี๋ยวขอขยายให้นิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อความชัดเจนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ นี่เลยนะครับ ตัวเลขที่เราได้มาครับ มาดูตัวเด่นกันครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ ผมก็เรียงตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตามตัวเลขที่ออกมาเลยครับ ตัวเลขที่มีเยอะสุดก็คือเลข5เลข6เลข9นะครับ3ตัวนะครับเด่นมาก3ตัว5 6 9นะครับผม งวดนี้มี3ตัวก็ลำบากนิดนึงครับลำบากของงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วมีแค่0กับ9นะครับงวดที่แล้วมีแค่0กับ9ก็มาล่างและมาบนแยกกันนะครับ งวดนี้ก็ มา5 6 9 3ตัวเลยครับชอบตัวไหนนะครับ3 6 9คราวนี้ครับมาดูกันครับ มาดูว่าจะ แถวที่จับคู่ครับ ส่วนมากจะมีเลขตัวไหนเยอะนะครับผม ก็ในช่วงนี้นะครับผม เลข1มี2ตัวครับเลข0ไม่มีแล้วครับ0มีแค่นี้ครับ1มี2ตัว2มี3ตัว4มี2 5มี2 6มี1 2มี2 7มี1ครับ8มี1 9มี3สรุป9เยอะกว่าเพื่อนนะครับนะ9เยอะกว่าเพื่อนนะครับ แต่ เยอะก็ไม่เรียกว่าเขาจะมานะครับบางทีเขาก็อาจจะไม่มาก็ได้นะครับ ก็ดูนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางครับ9ช่วงนี้ก็3ตัวนะครับ นะครับมาดูสูตรล่างกันนะครับวันนี้ นะครับผมจับคู่ไว้นะครับแคปหน้าจอครับสำหรับใครที่ต้องการจับคู่ครับ ใครที่เข้าใหม่ๆไม่เข้าใจครับก็นี่เลยครับ ตีสูตรนี้นะครับจะจับคู่ได้ดีนะครับช่วงนี้ครับมาหาช่วงนี้ครับจับคู่ไว้ให้แล้วนะครับ ตัวไหนสวยก็นำไปเลยครับ24ชุดนี้ครับมีสิทธิ์เข้าบนและล่างนะครับ บนและล่างครับ6 1 6 6 2 2 3 8 6 4 24นะครับ24ตัวนะครับผม24หางครับ มีสิทธิ์เข้าบนล่างนะครับ นี่ครับแคปหน้าจอเลยนะครับ นำไปพิจารณาครับคราวนี้มาดูสูตรล่างกันครับ สูตรล่างของเรานะครับ ก็ การทำก็ง่ายๆเลยครับนี่ครับ สูตรที่เข้ามานะครับ มันหลุด1สูตรนะครับหลุดไป1สูตรครับคือสูตรนี้นะครับ นี่ครับ หวยออก02ครับหลุดสูตรนี้ครับมันไม่มี02นะครับ นี่ครับมันไม่มี02ครับคือสูตรนี้หลุดนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาคำนวณกันเลยนะครับ วันนี้ก็คำนวณสูตรนี้ก่อนนะครับนะ1มิถุนายนครับ เพื่อจะออก16มิถุนายนนะครับเรียกกันชัดนะครับ ออกนะครับ319นะครับ196นะครับนะ ก็ใช้นะครับหลัก10บวก2ครับ9บวก2เป็น11นะครับวางครับถ้าได้เลข1แล้วก็เพิ่ม2 2 2 2ครับ ถ้าเป็นคี่ก็จะออกมาคี่ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นเลขคี่ก็จะได้คี่ทั้งหมด ถ้าออกเลขคู่ก็จะเป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับ งวดที่แล้วครับ หวยออก02ครับ เห็นไหมครับเป็นเลขคู่มันก็เลยผิดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเลขคู่นะครับนะ เห็นไหมครับ เขาจะข้ามเลข0กับเลข2ไปเลยนะครับ มีทั้ง1มีทั้ง3ครับข้างเคียงครับตัวข้างเคียง02ข้ามไปเลยนะครับ งวดนี้ครับได้13579ครับ13579นะครับ13579ผมจะเขียนไว้ครับสูตรแรกได้1 3 5 7 9นะครับนี่คือสูตรแรกครับ สูตรนี้ครับสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ยังไม่หลุด สูตรนี้ยังไม่หลุด เดินดีนะครับเดินดี4ตัวครับใช้4ตัว เอาครับ คำนวณด้วยกันเลยนะครับ เมื่อที่แล้วก็02นะครับนะอันนี้ขยายภาพจะไม่เห็นเต็มนะครับก็ขอลดนิดนึงนะครับ มองไม่เห็นเต็มจอครับอันนี้ คือ พื้นที่มันสุดกระดาษพอดีเลยครับ อันนี้นะครับ ใช้319191ครับ รางวัลที่1ตั้งครับ ก็ รางวัลเลขท้าย2ตัวครับหลักหน่วยครับและบวก1คงที่ครับ ก็ หลักหมื่นครับบวกกัน2ครั้งคือเลข1ครับเป็น2ครับ บวกหลักร้อยครับเลข1ครับเป็น3นะครับ บวกหลักหน่วยครับ เลข2ครับจาก3ก็เป็น5นะครับ บวก1ครับเป็น6นะครับ หลังจาก เอาเลข6มาวางแล้วครับเราจะไม่ใช้เป็นตัวเด่นครับเราจะใช้ตัวถัดไปนะครับ ก็คือเพิ่ม3131ครับ จาก6ก็เป็น9ครับตัวแรกเพิ่ม3ครับต่อมาก็เพิ่ม1ก็เป็น0ครับต่อมาก็เพิ่ม3ก็ได้3ครับต่อมาเพิ่ม1ก็เพิ่มเป็น4นะครับ งวดนี้ครับ1มิถุนายน2565ครับ9034ครับ9034นะครับ9034นะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่นะครับวันนี้จะจับคู่ให้ดูนะครับ จับคู่กันเลยนะครับ ล่างนะครับ ครับล่างนะครับ1 1 9 1 0 1 3 1 4นะครับ 1 9 1 0 9 4ครับผม เลขล่างก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ได้มานะครับผม นี่ครับนำไปพิจารณาครับผม ถ้าเลขล่างมานะครับก็จะอยู่ในกรอบ4ตัวนี้นะครับก็จับเลยครับ19มีไหมนะครับ19ก็มีนะครับ10มีไหมครับ10ก็ไม่มีนะครับ13มีไหม ไม่มีครับเพราะเราไม่มีเลข3หรือเรียกง่ายว่าดับ3หรือจะเรียกว่าดับ3บนล่างเลยครับ10หน่วยครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อยครับ จะดับ3เลยก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีแต้มครับซื้อยังไงก็ไม่ดีใจซื้อนะครับก็ แถว3นี่ก็ตัดทิ้งเลยครับตัดทิ้งเลยครับไป2อันแล้วนะครับนี่ครับแถวนี้กับแถวนี้ครับ แต่ยังไม่ตัดให้นะครับเพราะว่า มันจะ สกปรกนะครับ ตัดทิ้งตัดทิ้งก็เหลือนิดนึงนะครับเหลือไม่เยอะ เห็นตัวเด่นหรือยังครับเห็นตัวเด่นหรือยังครับ5 6 9เลขที่มาดีๆนะครับก็จะเป็นเลข3ตัวนะครับจะมาดีมาก จับใส่ได้เลยครับ3ตัว ผสมกับสูตรเด่น ไม่พลาดนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดครับเลข3หลัก จะออกมาคู่กับ อันนี้ดีมากเลยครับ เอาครับมาดูผลงานในงวดที่แล้วกันนะครับ ผลงานงวดที่แล้วของสูตรล่างนะครับ ก็ นี่เลยครับ สูตรที่เราจับคะกันนะครับ สูตรนี้ไม่หลุดนะครับสูตร4ตัวนี้ไม่หลุด จะเห็นได้ว่างวดนี้ก็4ตัวนี้ก็คือ9034ครับ มาตัวใดตัวหนึ่งครับ9034ชอบตัวไหนครับผม9034ครับ ก็ต้องหากันต่อไปครับว่าตัวไหนเด่นครับ ดูผลงานครับ งวดที่แล้วครับตัวนี้ออกนะครับ02นะครับ เห็นไหมครับหวยออก02ครับก็เข้ามาหลายสูตรเลยนะครับผม02นะครับ สูตรนี้ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้าสูตรนี้ก็ยังเข้านะครับมีสูตรที่แบ่งไว้ ไม่ค่อยเข้าแต่ยังเข้านะครับ แปลว่าเข้า2สูตร3สูตรเลยนะครับ69ก็เข้า2สูตรนะครับสูตรที่เราแบ่งเอาไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ สูตรนี้เข้านะครับสูตรที่เข้าก็ กาถูกให้ครับ สูตรนี้เข้านะครับ สูตรนี้ ต้อง พิจารณาครับงวดนี้ เผื่อหา เลขล่างนะครับมาเจาะนะครับกับ มาไขว้กับ9034ครับเพราะว่า ต้องหาจากสูตรอื่นมาใส่ครับเพราะว่าสูตรนี้ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่า มันหลุดนะครับมันหลุดบางทีก็ต้องดูอาการนะครับเพราะว่า เราจะจับมั่วๆไม่ได้ครับเพราะว่ามัน ยังไงก็ เสี่ยงครับเสี่ยงเยอะ ต้องเอาแบบชัวร์ๆนะครับ ต้องหาอะไรมาไขว้กับ9034นะครับเพราะว่า มันจะชัวร์ที่สุดนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับผม ก็ ฝากรับชมไว้ครับคิดและพิจารณาตามนะครับเพราะว่าสูตร ยังไงก็คือสูตรนะครับ และผมก็คิดและพิจารณาคนเดียวนะครับ ก็ต้องหาตัวเด่นต่อไปครับหรือตัวตัดมา ดับออกครับเพื่อตัวเลขจะเหลือน้อยลงหรืออาจจะใช้สูตรนี้ไปไขว้กับสูตรอื่นก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้ ผมดูแล้วมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับ ไม่รู้จะมาได้ไหมถ้ามาได้ก็ มาได้ตัวเดียวครับนี่ครับ ก็เป็นแค่ความคิดนะครับเป็นแค่ความคิด เดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณผู้ที่รับชมและฟังจนจบครับ แคปหน้าจอเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาใหม่ๆก็ฝากกดติดตามช่องถาวร ออนทัวร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ